โน่นคนโน้นน่ะ คนโน้นน่ะเปิดสักกว้างเลย ถึงบ้านแล้วนุ้ย หนาวไหมหนาวไหม หนาว เดี๋ยวก่อน เรากลัวไข่เรากลัวไข่ เรากลัวไข่นะครับกลัวไข่ หนาว หนาวเด้หนาวเด้ เฮ้ยมีมะเขือด้วย <laughs> ที่บ้านมีมะเขือนี่ไงเฮียซื้อมะเขือใหม่นี่มีมะเขือ มะเขือ เก็บผักดีกว่าลวกจิ้มน้ำพริกนุ้ยไปเก็บผักกัน เก็บผักกัน ซื้อไข่มา ไข่นี่ก็ยาก ลูกของลุง พี่ชายพ่อ ขายไข่ เลี้ยงไข่ นี่นะครับพี่น้อง นี่วุ้นไม้ไผ่นี่ เห็นไหม อืมอากาศดีอากาศดีมาก เมื่อเช้าก็มี พี่ชายอีกคนรดน้ำผัก เมื่อเช้าเจ้าหงเก็บผักนี่ ผักชี เคยเห็นต้นผักชีไหม โอเค เราจะแกงนะคะ เราก็จะยำ ซื้องุ่นมา เอ้ยซื้ออย่างก็
ที่นะ
เฟี้ยง
ต้นปลายอะไร
อืม
ยังไม่โตเลย
เฮียบอกยังไม่โตเก็บเขาแล้ว
เอารถจอดลายสายหลังก็ใส่
รถชนกำแพง
ไปปลูกหัวใหม่เนี่ย นะ
รั้ว
นี่
เนี่ย ตอนนี้เนี่ย
จอดทำไม
ฮะ
นะเอารถมาจอดอ่ะ
ตอนได้หลายต้นฮะ
นะเอามาจอดรถจอดลายรถถอยใส่รั้ว
ไหล
ไหลมา
ไหลเหรอ
หน้าบุญไหลใส่ฝน รถเก๋งนะ รถเก๋งใหม่ ลูกป่าวอนน่ะ
รถมาชน รั้ว
ลูกเลี่ยมของทัพเนี่ย
อืม
ถอยจอดปุ๊บ
เนี่ยเอาปุ๋ย
หัวพองเลย
เอาปุ๋ยมาใส่
อยู่หวานแล้ว
เหรอ แล้วแล้วดูดีว่ามันจะดีด้วยไหม
งามนะ
สวยไหม
สวย
อ้อยเขาใส่ตรงนี้นะ
นี่ผักชี
ฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
ไว้เลย หรือว่าเพาะไว้ก่อน
ก็เพาะไว้ไง
ไม่ใช่ หวานนะ ปุ๋ยหวานนะ
อืมเดี๋ยว เนี่ยพอมันโตเดี๋ยวเอาไปปลูก
คุณ
รสชาตินี่ด้านใหญ่
ต้นมะพร้าว
เขาเข้าเกลือมาเนี่ยเดี๋ยวใส่ต้นมะพร้าว
ไหนเกลือนะ มาเยอะไหม
ต้นพริก
เนี่ยถุง
เดี๋ยว
เขาซื้อมากระสอบนี่เลย
ปุ๋ยปุ๋ยนี่นะปุ๋ยที่เสียเลยเนาะ ปุ๋ยน้าเสียเลยเนาะ อ๋อ
อันนี้ใส่ต้นมะพร้าว เกลือดำ
เสียดำมันเนาะ
ต้นมะขาม
อืม
ยึกยักยึกยักใช่ไหม
จริงๆมันต้องมันต้องมีไหนะ มีไหแล้วก็เอาใส่ไหทิ้งไว้นะ
นะ
มีไหแล้วก็เอาไหตั้งไว้เนี่ย
ไหน
เดี๋ยวมันจะซึมลงไปเอง
อ๋อ
ให้ไหมันรั่วเหรอ
ไม่ใช่ไหมันดินดินเผาไง
อืม
เกลือมันก็ค่อยๆลงไงมันไม่เยอะ
อืม ซึมออกว่างั้นเถอะ
เออ